โจสวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้มาพบผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตีบวก คอต้ากันนะครับ มาดูครับ เดียโก้คอต้า หัวครับนะครับ หยวนหยวนนะครับ บวก3นะครับ ไปครับติดไหม1ครับ2ครับชน4ครั้งครับ3นะครับ และ4ครับไป ติดคอต้าคอต้าติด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  แบบนี้สิครับ ถึงราคาจะ5 ล้าน แต่มันก็มีลุ้นกันนะครับก็เจอกันคลิปหน้าโอเคบาย